คำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช หัวข้อ รู้สึกตัวไว้ มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ย่อๆคือ รู้กาย รู้ใจ หรือดูกาย ดูจิต โดยเบื้องต้นให้มีสติรู้สึกตัวให้เป็นก่อน ด้วยการฝึกให้จิตจำสภาวะธรรมของกายของใจ จากการหัดรู้หัดดูสภาวะต่างๆ เช่น หัดรู้ร่างกายหายใจ ร่างกายเคลื่อนไหว รู้ทันจิตที่ไหลไปหาอารมณ์ จิตมีความสุขก็รู้ จิตมีความโลภก็รู้ จิตมีความหลงก็รู้ เมื่อรู้สึกตัวได้จากการรู้ทันกาย รู้ทันใจแล้ว จิตจะมีความตั้งมั่น มีสมาธิ มีความเป็นกลาง ซึ่งเป็นจิตที่มีคุณภาพ สามารถเห็นสภาวะธรรม หรือรูปนามแสดงความเป็นไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นการเจริญปัญญา เพื่อความรู้แจ้งอริยสัจพ้นทุกข์นั่นเอง สาธุ สาธุ